ซื้อมาจากไหนก่อนคำชะโนด มา <laughs> ยามไทยอย่าเฮ็ดเซเวเลยโอ้ย
ไลฟ์สดมีคนดูกี่คน
71 100แล้ว
ฮะ
100 คนละ
100 คน
เล่นได้ไหม
ไม่ทำไม มึงเป่าอะไรของมึงวะ
เนี่ยเวลาเล่นไปเล่นมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แทงตา
400แล้ว
โอ้ พร้อมเรียงแล้วแต่ท่านโปรดิวเลยครับ
มา500แล้ว สักเพลงหน่อยปา
สักเพลงเหรอครับผม
สักเพลงนะครับ
คือเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา อีหยัง น้อง เจ้ายังลดราคา ตัวจริงที่เคยมีค่า คือจังได ซึ่ง กีดกันทางใจ อายอยาก ออกที่อายนั้นครับออกนักสลายใจ ผู้ใดนอสิบอกว่าเจ้าคือได้จังได เปลี่ยนเอาอายออกไปเปลี่ยนเอาเขาคนใหม่เข้ามา คงสิเป็นแผนที่เจ้า วางไว้ก่อนเกมตัวให้อาย จากแดง สุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ ทนได้บ่ ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอายขอเสี้ยววินาทีสุดท้า ทดเวลาบาดเจ็บให้อายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้ลายหรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่ เสียงอายแทนเขา มันคง บ่ได้ ของเก่าๆคงสู่ของใหม่บ่ได้ดอกน้อ อายจำต้องทำใจ ย้อนอายดีบ่พอ ฟังจากอายได้บ่ ฟังคำขอ คงสิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อนเกมตัวให้อาย จะเต็มสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ ทนได้บ่ อีกแน่ได้บ่ ถือว่าอายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บให้อายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้ลาย ทนได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บให้อายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้ลายหรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่ หรืออยากเห็น อายตาย แม่นบ่
เอาไปอ้อยไฟซะ
ไปไหน
โอ้ยแตกจนมุนเบิด
เออดวงละ300เขาทำนี่ละ นะครับผม อ่านคอมเมนต์นี้มีอะไรบ้าง
เสียงดีมาก
ผมครับ
เสียงพี่บอยเหรอครับเปล่าเสียงข้างหลังเนี่ยสิ
ข้าวลำโพงเสียงหลังลำโพงข้างหลัง
ดังมากเลย
ดังมาก
มืออื่นพอกันเด้อไอ้บอย
พ่อยิ่ใส
ไปใส่
โรงเรือน
เฮ้ย
ครับผม
แม่นบ่
แอนครับบุรีรัมย์
คิดฮอดบ้านครับบอก
อื่นบุรีรัมย์ครับพอกันครับกับโรงเรือนนะครับจองบัตรจองตัวได้เลยครับผมกับคอนเสิร์ตบอย พนมไพรนะครับผม
ครับมื้ออื่นเจอกันคือกันครับ
อยู่ใส่
ลงเตรียมครับผม
ที่ไหนอ่ะ
เป็นหาเด็กครับ
โทรไปหาเด็ก
ครับผมลงเตรียม
มือกับพ่อครับลงไหนฮะลงไหน
ลงศพครับ ส่งมาขนาดนี้จะให้เล่นยังไงล่ะเล่นหมดแล้ว
ลงจำนำ
ตามไปละ
เดี๋ยวไม่ใช่ต้องมานี่
เราไปตามเขาทำไมล่ะ
เรานี่นะ
เห็นชุดนักศึกษาไม่ได้เลยคุณเนี่ย
ถ้าการเงินมีปัญหานะครับผมก็
ครั้งก่อนเนี่ยหายไปว่าตอนดึกๆไม่เจอเขา
ใส่ชุดนักศึกษามาหาตากล้องได้นะครับผม
เขาไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาไปทำอะไร
ก็ไปขายของตอนช่วง
ตาต้าเป่าแคนให้ฟังหน่อย
ตาต้าอะไรนะ
เป่าแคนให้ฟังหน่อย
มา3 2 1
ครับผม พอแล้วครับ
หาไหม
บรรยากาศดีครับผม
ครับผมจะบอกอย่างเด้อครับว่า
ไม่ยัง
เดี๋ยวผมเคลียร์กันครับ เดี๋ยวโทรศัพท์มาดิ ผ่อนเสียงให้หน่อยสิ ผ่อนเสียงผ่อนเสียง
มึงบอกใคร
มึงบอกใคร
ไม่รู้กูคุยกับตัวเอง
สัตว์
ผ่อนเสียงผ่อนเสียงเนี่ย อะไรนะ ผิดคน อ้าวโทรผิด
เอาส้มแก๊สมา
ส่งแก๊ส
อ๋อโทรไปรับแก๊สนะครับ
อ่ะเอาจวดๆกันแล้วกันปะโอ้ยแต่ว่าแช่นแตกเว้ย
ครับตอนนี้ก็ บรรยากาศดีตอนนี้ก็บรรยากาศดีตอนนี้มีทหารสองนายครับกำลังยางเข้ามาจะมารวบตัวเขานะครับผม เพราะว่าเขาอาจจะห้ามนะครับส่งเสียงดังเสียงดังนะครับมารวบตัวเขา ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีนะครับผมบรรยากาศดีเดี๋ยวอะไร โอ้ พี่ชายไม่เอาคนศรีสะเกษแล้ว
เป็นอย่าง
นะครับมีเกาะกลางน้ำมี บรรยากาศดีๆสวนสาธารณะนะครับ
ศรีสะเกษมีเกาะหนึ่งครับเนี่ย
เกาะยังครับ
เกาะผู้ยิ่งกินครับมั่นเหรอครับ
เรื่องจริงอย่าเอามาพูดเล่น
โอ้โห พูดนิดพูดหน่อยก็ไม่ได้เลยนะเราอะอะไรเรื่องจริงเนี่ย
ปาผมไปกันนะ
ไม่ใช่
นั่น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 เห็นในไล่มากมาได้น้ำเปล่านี้เนาะ
ไม่ใช่แล้วไม่
เขาถูกเหลือ
ขอโทษครับขอโทษครับ
พ่อไปพ่อไปเท่เท่เท่ โอ้มันมาถ่าย
โอ้เพิ่งมาถ่ายรูปครับ
นึกว่า
ครับตรงกลาง
เฮ้ยผมคุ้นๆเนี่ยนี่
คุณไหน
เหมือนกันครับนี่
โอ้ยอย่ารวบแขนยันอย่ารวบแขนผม
ตัน
มา แขนบอก
มาถ่ายรูป
รวบแขนแลนก่อนแล้วถึกล็อก
ขอโทษนะครับโทษนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณจริงๆ
คุณ
ที่หลังนี่เป็นศิลปินเหรอ
Taibaan สอง อ๋อผมครับ
ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่
โอ้ยอย่าลวกแขนอย่าลวกแขน
ยืนใกล้ๆ
โอ้ย
ปล่อยไอ้ผมต่อ
ยันยันยันโอ้ยเหี้ยแตกเลยครับพี่น้อง
บันทึกคลิปให้เราหน่อย
โอ้เสียว
มาทำอะไรครับนี่ผมมารบกวน
ไม่ครับมาถ่ายรูปเรื่อง
โอ้ ไม่หรอกครับไม่หรอกครับไม่บังอาจครับไม่หรอกครับ
ครับ
ไม่ครับไม่เต็มที่เลยครับพี่
อะไรมึงร้อนตัวอะไร
มึงทำไมมึงเวลาพูดมึงต้องแบบลนลนหนหนห่วย
งั้นถ่ายเป็นคลิปให้หน่อย
เออ
เอาสักเพลง
เอาสักเพลงสักเพลง
ไม่ต้องเกรงผมไม่ได้มาปรับทัศนคติอะไรผม
โอ้ย โอ้
มาทำความเข้าใจ
อ๋อ
เต้เต้ไปไหนอะ
สนาน
มาถ่ายเต้เต้ไอ้สัส
ยืนสักไกลเลยนะ
เข้ามา ครับผม เอาจากเพลงนะครับจากเพลงเนาะ
เอาจะครึ่งเพลงก็ได้
เอาจะ
เล่นดีๆอย่ามีพิรุธ อย่าสักเลย
เอาจากเพลงแล้วกัน จากเพลงเอามาแม่
หมดแล้วมือกีตาร์หมดเลยเนาะ
เอาเพลงฮิตติดชาร์ตตอนนี้เป็นเพลงฮิตอันดับ2ของประเทศ
ของประเทศครับ
ของประเทศ
มาเลยครับผม
ชื่อเพลงว่า
คำแพง
คำแพงพ่อของเด็กไม่ใช่เพลง
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพลงพี่บอยไอ้บ้า
ของเขาอันดับหนึ่งของเขาอันดับหนึ่ง
ของเขาอันดับหนึ่งอันดับสองของเรา
เอาเลยเอาเลย
โอ้ละหนอจำได้ไหม
โอละหนอใช่ไหม
อ่ะ3 4
ครับเพราะครับ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นครับ โอ้ย
ไอ้ก็มีหัวใจ คือเขาดี ล่ะ
เอาครับปรบมือครับปรบมือปรบมือครับพี่
ติดแค่เพียงหน้าตามึงเล่นดิ
ปรบมือ มึงตบทำเหี้ยอะไร
มึงบอกให้ตบมือไงสัตว์
ก็เว้นมึงไปบ้าง
อ๋อเหรอ เอาถึงไหนเหรอ
ติดแค่เพียงหน้าตาไอ้มันบ่ดี ครับผม ถ้าแม้นว่าเลือกเกิดได้คงบ่มีไผอยากเกิดมาผู้ให้จังสีสะอ่อนคนหน้าตาดี มีทางเลือกหลาย ถ้าสิเปรียบชีวิตของอายก็ซ้ำคน มีแต่ตัวกับใจตั้งหาก ที่มันหาจริง ก็บอกคือคุณแผนคนหล่อคนที่บ่พอ สลอเรื่องผู้หญิงถ้าถามถึงความหักจริงได้คนหาอยู่บ่ทุกคนพร้อมกันครับผม คุณ
คุยกับใครวะเนี่ย
คนเขาดูอยู่เป็นพันเป็นหมื่น
อ๋อ
น้ำตาไหล ยาม
ลองสิป่ะ
ถือ
ลง
เพลงผู้ใดมา
คอ คุณสร้าง บ่เคยทอดทิ้งมันทองแล้วคุณแผนของน้อง หากได้คืออายอยู่บ่ แล้วคุณแผนของน้อง หากได้คืออายอยู่บ่
โอ
บอกเอเจแล้วให้มึง้จำคอร์ด
ไป
เพลงไหนครับไปใช่ครับ
บ้างวะ
ไปใช่ครับ
ไปทั้งหมด
เดี๋ยว
เอ้ยถึงแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อ
ไป
ไปไหน
ไปใช่ ไปใช่โอ้ปานหัวใจหักความ
ถึงแล้วถึงแล้ว
หัวใจหักความไปใช่ ไปหาเอาไปคุยกันไปคุยกัน
ไปกินข้าวกินปลากินข้าวกินปลา
โอ้โหไปกินที่ไหนเนี่ย
ไปกินข้าวกินปลาด้วยกัน
ไปกิน ที่บ้านผมก็ได้เดี๋ยวผมพาไปกิน
โอ้
นะไปกับผมดีกว่าพี่
ถ้าผมไปกินอยู่บ้านท่านนี้ก็
โอ้บัตรทันด้วย
เป็นเรื่องเลย
มึงไปไหนไอ้สัตว์ มึงใส่เสื้อมึงอยู่แดนไหนเนี่ยดูเสื้อผ้าเลย
สับเปลือ
เป็นมึงเพิ่งออกมาจากคุกมามึงนะ
เออ
ก็ต้องขอบคุณนายทหารครับผมเดี๋ยวไปทาเบื้องนี่เพจนะครับไทบ้านเดอะซีอุยครับผม
ครับ ครับ
เดอะซีรีส์
เดอะซีรีส์
เดียวครับผม
นึกถึงในเพจ
ชะอำเลย
ครับในเพจครับตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ครับตอนนี้เราไลฟ์สดทางเพจ
ใช่ครับผม ตอนนี้ไลฟ์สด คนดูพันเท่าไหร่แล้วจันกัด
4 ล้านกว่า
1,600
ผมไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวจะจับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ ครับผม
ยัง
ตามสบายเลยครับ
ขอถ่ายรูปโอ้ได้ครับผมมา
ก็
เอาใส่กล้อง
โอ้ได้ครับผม เรียนกันที่ไหนครับเนี่ย
ไอ้นี่โอ้โหเทคนิค
สีเกตแล้ว เทคนิค ก็เด็กเทคนิคอุดมสมบูรณ์นะหล่อๆทั้งนั้นเลย
มึงจบมาทำไมมึงเป็นแบบเนี้ย มึงจบถูกเทคนิคไหมเนี่ยไอ้สัตว์ แต่หักวามครับเป็นถอยไปไหน เดินเข้ามาคุยเนี่ย แต่หักวามกับผม มาแต่ กลุ่มใดบ่รู้ครับตกใจ หักครับ
มาเซียนเลย ไปร้อน
ลำ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ทำไมเขาเดินผ่านฟ้าไปล่ะ
ก็ ไม่รู้ครับ
เขาเป็นคนที่ไม่น่าจดจำหรือว่ายังไง
น้องเขาน่ารักดีนะ
โอ้เพราะงั้นผมไปมุมนู้นเลย
ตากล้องครับตากล้องครับใจเย็นครับตากล้องครับ
ขนาดนี้
มึงเรียนเสกไหนเนี่ยมึงเรียนเสกไหน
อะไร
นักเรียน
เซ็กคืออะไรฮะ ป้าไทยนะป้าไทยนะไทยนะเฮ้ยเขามาเขามากูสองคนเขามาเขามา
เขาไปหมดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ขอขอบคุณบางขวางด้วยนะครับผมได้ขอโทษมา
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีสายเข้าของป๋าหน่อย
เดี๋ยวเขาเอาลงเฟซเอา กูได้มีไรช่วยไรช่วยไรช่วยไร
เดี๋ยวแป๊บนึงได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เต้เอากีตาร์ออกไปเว้ยจะถ่ายกับแก๊ง
ขอบคุณ
อะไรเนี่ย
หัวหน้าเด็กหน่อยมันพอ
เดี๋ยวลงดิ
เอา
เดี๋ยวจะได้เสียงดังก็เลย
เอา
โอ้ ก็เอารองเท้าดีๆไป
เอาป๋าเอาแบบแก๊งสเตอร์
ไม่ได้สายเข้า
3 4ทุกคนข้างหลังไม่เห็นหน้าครับผม โอเคมา
เขามาเปลี่ยนข้างนี้นะเปลี่ยน
ยืน
เอาเดี๋ยวแบตสิเบิดแล้ว
ยืนนักเลงที่สุดเท่าที่มึงจะนักเลงได้
1 2 3
ช่าง
ช่างเอาตามสไตล์ครับเรียนยังไงโอ้โหเหี้ย คุณนึกว่าแต่เรียนบัญชี
สั่งไปครับสั่งไป
3 4
โอ้บางทีปัง
เอาใหม่เอาใหม่นะเอา3 4
ถ่ายแบบนี้นะ
โอ้โหเดี๋ยว ถ่ายอีกแล้ว
ครับตอนนี้กับบรรยากาศแรกนะครับอยู่กองกลางน้ำที่สะเกตนะครับ
3 4ทุกคน
สวัสดีครับ มีรักแฟนเพลงพี่น้องป้องไปกับไลนะครับตอนนี้กับตาตากับไทยครับ ทีมงาน
ทำไมถ่ายยากหน้าจอไม่จอความ
เปล่าเรา
ไปแล้ว โอ้ได้ครับ เฮ้ยเตรียมตัวได้สู้อ่ะ เฮ้ยเตรียมตัวบ้าง เชิญครับเชิญ
เมื่อตอนเที่ยงกูเห็นน้องเข้ามากับแฟนใช่ไหมนะ
ยังเนี่ย
ครับผมได้ครับ
เยี่ยม
1 2
เฮ้ย
เด้
โอเคครับเราก็ เชียร์ครับ ศรีสะเกษครับ แล้วก็คือที่ศรีสะเกษครับผมไม่ใช่บ้านผมหรอกครับ แล้วก็ เท่ากับบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เหมือนจะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมเขาบอกว่า คันเด็กข้ามทางรถไฟมาบอกเลยมานั่งรถไฟมาคันไหนมาฮอดศรีสะเกษจะได้เป็นเคยศรีสะเกษเข้ามา
ถ้าข้ามสะพานดำมา
ข้ามสะพานดำมากค่ะสิเดี๋ยวเป็นเคยศรีสะเกษครับ
แปลกใจนะวิธีนี้ผมข้ามสะพานดำมาลอดประตูย่าโมผมบนลอดมาแล้วอยู่ชัยภูมิเขาให้ไหว้อะไรผมไปไหว้มาหมดแล้วสรุปผมมีเมียทุกจังหวัดครับ ผมไปไหว้มาหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
กูจะลองทำบ้าง
ลองทำดูพี่
ไม่เอา
เอาเหรอ ไม่เอาผม
รักเดียวใจเดียวเมื่อคืนนอนไหนถามต่อ
เอาเปลี่ยนกล้องเลยครับ เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ cut ครับ cut
cut
เมื่อคืนก็นอนอยู่บ้านนี่แหละก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อยู่ด้วยกัน
นี่ก็นะครับตะเว้นก็เริ่มต้องกินแล้วนะครับบรรยากาศโอ้ดีครับ ออกกำลังกายทั้งกันครับพี่น้องครับ เสียเหงื่อให้กับกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับยาเสพติดนี่ครับผม
นี่คือเสียน้ำตาให้กับผู้หญิง
ใครคุณเหรอ
สุรศักดิ์สุรศักดิ์
ใช่เหรอ
มันคือแก๊งมาเฟียนี่เว้ย
แก๊งสเตอร์เนี่ยจังกัน
แก๊งเตอร์เหรอ
แม่แกล้งผมแม่
เดิน
ย่างผมรอบมาก
เดินแบบแก๊งเตอร์หน่อยมา
ไปลงเพจให้คนเบิ่ง2-3,000
คนทางนี้เพจด้วยเนี่ย ออกโทษทัศน์ผมนี่
เดี๋ยว ตอนแรกเนี่ยมึงจะเท่กันอย่างงี้ถ้ามึงออกมามึงจะเป็นอย่างงี้
เอาเฮ้ย มาได้ตัว
เฮ้ยผู้เฒ่าปะ
มาจากคนมาจากคนมาจากคน
ว่าอยากมีเรื่องกับผู้เฒ่านะถอยออกไปเฮาเนี่ย
มาจากคนมาจากคน
ไปเด็กทางเฮาเนี่ย
บอยอันสิไปเอิ้นยกรถซอยแม่รถตกหลุมแม่ครับ
โอ้ครับพอดีครับเฮ็ดสร้างครับ
มาจากคนครับมาจากคน
10 กว่าคนนี่นะฮะ
บอยรถผมติดลมครับโอ้ยยกซอยเลยได้ครับเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อะไรล้างยกรถได้บ่
เอาจังกัด ถ่ายให้ผมหน่อยถ่ายสโลอ่ะที่ถ่ายอ่ะ
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่
เอาเหรอ ฟ้าไทยเนี่ย
ปิดรายการเลยนะครับ
เอาโอเคถ้าปิดรายการ
ปิดรายการครับสีไทยเดี๋ยวเรายืนก่อนยืนก่อน
ฟ้าปิดรายการให้หน่อย
ครับผมวันนี้มื้อนี้กานะครับเวลาเบิดเวลาแล้วนะครับเอาไว้พอกันขนาดนะครับตอนนี้กาเวลา6:30แล้วครับบรรยากาศกาเริ่มอึมครึมแล้วนะครับเดี๋ยวแสงสีเบิดแล้วครับ
เราเรื่องที่บอก กูดูจากสภาพหัวหน้าแก๊งแล้ว
เอาไว้พอกันครับผมทีมงานนะครับผมได้
กูจะไม่ส่งลูกกูเรียนโรงเรียนนี้เลย
ในมือหนาวันนี้
นี่จะลากันถึงเช้าเลยไหม
ขอกล่าวครับว่า
นี่จะลากันถึงเช้าเลยไหม
มันก็ต้องมีคำกล่าวลาครับเบิดเวลาแล้ว
โอ้โหแสงจะหมดแล้วป๋า
เบิดเวลาแล้วเบิดเวลาแล้วศิลาไล่เราก็ลองบอยไก่ดูพี่น้องไว้ลั่นทันไรมาเอาไว้พอๆกับเฮาในมือหนาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวป้าขอไหว้แฟนคลับทางศรีสะเกษหน่อยมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับ
โอ้ยสัตว์เลย คน
เอาก็บอกให้ป้าบอกให้จบก่อนจบแล้วเหรอ
จบแล้ว จบแล้วจะจบแล้ว
จบแล้ว
มันจะมืดแล้วเนี่ย
เอาอีกนิดนึงบอกชาวศรีสะเกษนิดนึง
เอา กดเลยกดเลยไหวละกดเลยกดเลย ครับผม